สวัสดีครับ นี่คือ The Principle นะครับ ผมอาจารย์โอ่งอนันต์ วชิราวุฒิชัย Tangram Strategic Consultant นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่ เอ่อ เรื่อง Teaching หรือการสอนนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องขอย้อนไป อี พี แรกๆนะครับ Thinking เราช่วยผู้คนคิดได้ Changing เราช่วยเขาตัดสินใจลงมือทำ Learning เราบอกเขาว่าทำอย่างเดียวไม่ได้ต้องเรียนรู้ด้วย และ Teaching ก็ อาจจะยากสำหรับบางท่าน แต่สำหรับผมก็มีทั้งยากและง่าย แต่อายุมากแล้วก็มีประสบการณ์ก็สอนคนได้เยอะนะครับ แต่กับผู้บริหารระดับสูงเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าคุณไม่มีมุมมอง หรือวิธีนำเสนอที่ถูกต้อง เขาก็อาจจะไม่เชื่อถือคุณ แล้วก็ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่คุณแนะนำก็ได้ นะครับ โดยเฉพาะ ในอีกมุมหนึ่งของการ teaching คือผมเนี่ย สมัยที่ผมทำงานเนี่ย นะครับ ก็มีผู้ช่วยผู้จัดการสองคนนะครับ จบจากนิด้าทั้งคู่เลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนรับทั้งสองท่านเข้ามานะครับ แต่ประธานบริษัทส่งมา อีกคนหนึ่งก็ จี เอ็ม ก็ส่งมาให้นะครับ ก็ตกลงผมไม่ได้รับทั้งสองท่านเข้ามานะครับ คราวนี้ผมต้องสอนงานทั้งสองท่านนี้ไหมครับ ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า อายุก็ไล่ๆกัน ประสบการณ์เขาก็เยอะ ความสามารถเรียนระดับนิด้ามาแล้วนะครับ แต่หน้าที่ของผมก็คือต้องนำทั้งสองท่านนี้ ไปสู่เป้าหมายที่ผมต้องการ หรือเป้าหมายในหน่วยงานที่ผมดูแลอยู่ นะครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เรากำลังไม่ได้พูดกันแค่การสอนละ พูดถึงนำ ผู้คนให้ได้ด้วย นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกัน เรื่องของการสอนเนี่ยนะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะครับ เมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วเนี่ยผม จริงๆผมก็ไปเสิร์ชข้อมูลเมื่อประมาณ ไม่นานเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลแบบนี้ด้วยเมื่อแปดปีที่แล้วเขาประเมิน เอ่อเนื่องจาก ประเทศไทยก็มีการ เขาเรียกปรับปรุงการศึกษา อยู่ตลอดใช่ไหมก็มีการประเมินผล ก็ไปประเมิน ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในประเทศในกรุงเทพนี่แหละชื่อดังเลยถ้าเอ่ยชื่อก็รู้จักให้มหาวิทยาลัยชื่อดังไปเป็นประเมินผู้ประเมินนะครับหัวข้อการประเมินก็คือว่า คุณครูอาจารย์เนี่ย สามารถช่วยนักเรียนให้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ไหมจากการสอน ของอาจารย์ ผลการประเมินก็คือได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือปัญหา ของการศึกษานะครับ คราวนี้ไป สัมภาษณ์ นักเรียนในโรงเรียนนั้นด้วย ก็เก็บข้อมูลมีบางประเด็นที่พูดถึงว่าเฮ้ย อาจารย์สอนเหมือนในตำราเลย เรียน ในโรงเรียน ไม่น่าสนใจ สู้เรียนพิเศษไม่ได้ นี่คือประเด็นว่า นี่คือปัญหานะครับว่าแสดงว่า โรงเรียนการเรียนพิเศษก็อาจจะเป็นติวเตอร์หรือโรงเรียนกวดวิชา ซึ่งพวกนี้เขาจะมีความสามารถในการถ่ายทอดเก่งมาก สิ่งที่มันไม่ค่อยน่าสนใจให้เป็นเรื่องน่าสนใจเห็นไหมมันเป็นเรื่อง ความสามารถในการถ่ายทอด แต่อาจารย์ หรือคุณครูในโรงเรียนนี่ทำไม่ได้ดีพอหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ปัญหานี้กระทรวงศึกษาธิการก็ไปดูอยู่ หรือดูแล้วหรือแก้ไขแล้วไม่รู้เพราะมันแปดปีมาแล้วนะครับ ใครมีความรู้หรือมีข้อมูลนี้ก็รบกวนแจ้งผมหน่อยก็ได้นะครับ โอเค ประเด็นที่ผมอยากเห็นเห็นไหม คุณครูอาจารย์ก็เหมือนกับผู้ส่งสาร ผมจะเรียก sender นักเรียนก็เหมือนผู้รับสาร receptor นะครับ ถ้าผู้ส่งสารส่งสารที่ไม่ถูกต้อง ไม่น่าสนใจ ผู้รับสารก็อาจจะปิดรับหรือเปิดแง้มๆนะครับ มันก็ทำให้การศึกษามันไม่ได้ผล เพราะผู้ส่งและผู้รับ ไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างดีพอ ก็เลยเป็นปัญหานะครับ และเรื่องนี้เราจะแก้ยังไงดี นะครับ แน่นอนผมก็เอามาคุยไม่ได้หมายว่าผมจะไปแก้ให้กระทรวงศึกษาธิการนะครับจะแก้ให้พวกเราแหละ นี่ผมไปอ่านหนังสือที่เป็นพวกเกี่ยวกับ เคล็ดลับ นี่ก็เป็น บัณฑิต จีนเรียกว่าพวกนักปราชญ์อย่างเงี้ยเขาจะมีแนวความคิดเกี่ยวกับผู้คนไว้เยอะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของม้านะครับ ก็เขามีคำถามว่าเฮ้ยคุณเลี้ยงม้า แล้วคุณอยากให้ม้ากินน้ำเนี่ยทำไงดี แน่นอนครับเราก็บอกเฮ้ยเราก็จูงม้าไปที่บ่อสิเดี๋ยวมันก็กินเองแหละ เขาก็ถามอีกว่าถ้ามันไม่ยอมกินแล้วจะทำไง ตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราก็รู้แล้วเราบังคับให้ม้ากินน้ำไม่ได้ นะเพราะเราตัวมันใหญ่กว่าเราอีก เราไม่สามารถกดหัวมันลงมาได้ เพราะฉะนั้น ก็ตอบไม่ได้ ท่านบัณฑิตก็เลยตอบว่าถ้าอย่างนี้วิธีแก้เอาเกลือป้ายปากมัน เดี๋ยวมันก็กินน้ำเองแหละโอ้ก็ถึงบางอ้อใช่แล้ว เพราะว่าเกลือเป็นสารสื่อประสาท มันเป็นตัวที่จะกระตุ้นให้ เจ้าม้าเนี่ย ไปกินน้ำหรือผู้คนก็เหมือนกันครับถ้ามันได้สิ่งกระตุ้นที่ถูกต้องมันจะ กระทำในสิ่งที่เราต้องการ ใช่ไหมผู้คนก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เรื่องของ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ว่าเราจะให้ผู้คนอยากเรียนรู้ได้ยังไง นะครับก็สรุปออกมาอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคุณครูที่ดีเนี่ยนะครับจะตั้งใจสอนลูกศิษย์ แต่คุณครูอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ย จะกระตุ้นให้พวกเขา คิดค้นไขว่คว้า ออกไป หาความรู้ด้วยตัวเอง เนี่ยครับ ครูบาอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือ ข้อสรุปว่าเราจะต้องกระตุ้นให้เขา อยากจะลงมือทำเอง นะครับ อ่ะคราวนี้เราเอาบทเรียนเนี้ยมาใช้กับการทำงานของเรากัน ในฐานะ ผู้นำองค์กรเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณบอกว่าปีนี้พี่อยากได้ยอดขายเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราช่วยกันนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่คุณประกาศไปทุกคนรับทราบแล้วนะครับ จะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าอะไรคือสิ่งกระตุ้น ยอดขายของคุณ มันกระตุ้นเขาได้ดีพอป่ะ เราลองเพิ่มอีกหน่อยดีไหม พี่อยากได้ อยากให้ยอดขายปีนี้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราช่วยกันหน่อยนะและถ้าบรรลุเป้าหมาย พี่มีโบนัสให้ทุกคนคนละสามเดือน เฮเลยอย่างนี้ เนี่ยคือเป้าหมายที่มันกระตุ้นให้เขาอยากจะลงมือปฏิบัติ เห็นไหมครับเนี่ยแหละครับคือการ กระตุ้นผู้คนให้อยากจะลงมือทำ อ้าวบางท่านก็บอกโอ๊ยปีแล้วขาดทุนอยู่ปีนี้จะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายโบนัสตั้งเยอะขนาดนี้ อ่ะก็กระตุ้นด้วยวิธีอื่นดีครับ อย่าลืมนะครับ ผู้คนไม่ได้อยากได้เงิน เฉพาะเงินนั้นที่จะกระตุ้นผู้คนได้ มีอย่างอื่นอีก สมมุติว่าบริษัทคุณคิดค้น สินค้าตัวหนึ่ง เรากำลังผลิตเครื่องมือ ไล่ยุง ซึ่งมี ประสิทธิภาพมาก สามารถช่วยให้คนไทย ไม่ต้องโดนทนโดนยุงกัดอีกต่อไป สินค้านี้มันจะช่วยมนุษยชาติ มันจะสร้างชื่อเสียงให้กับเรา แล้วเราจะไปออกรายการทีวีด้วยกัน เห็นไหมครับ คุณไม่ได้กระตุ้นด้วยเงิน แต่คุณกระตุ้นด้วยอะไรครับ เฮ้ย เรากำลังสร้างคุณค่า คุณกำลังเป็นผู้สร้างสิ่งที่มีค่าสู่มนุษยชาติ ช่วยสังคม แล้วคุณจะมีชื่อเสียง และคุณจะได้ออกทีวีมีหน้ามีตาบางคนก็ชอบ เห็นไหม ความชอบผู้คน คุณกระตุ้น มันก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกวิศวกรเนี่ย เขาชอบคิดค้นอะไร ถ้าคุณป้อนโจทย์ดีๆให้เขาเนี่ย เขาจะทำ มันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ แม้กระทั่งคุณอาจจะไม่ต้องพูดถึงโบนัสเงินเดือนขึ้น เขาอยากจะทำ มันก็จะ มุ่งมั่นอย่างเต็มที่เลย เห็นไหมครับ นี่คือการที่คุณจะนำความคิดผู้คนโดยการกระตุ้นอย่างเหมาะสม คุณสอน เอาสิ่งนี้ไปใช้นะ ก็จะเป็นประโยชน์กับการที่คุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณได้นะครับ ก็ขอจบเรื่องของ Teaching วันนี้นะครับ ตอนหน้าเรามาเจอกันในเรื่องของ Standard Standard ก็คือมาตรฐานนะครับ มันสำคัญมากกับการทำธุรกิจของเรา ทำไมต้องมีมาตรฐาน นะครับ แล้วเราเจอกันตอนหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ